โอ้ สวัสดีค่ะพี่น้อง สิพามาเก็บหอยเด้มื้อนี้ <laughs> เบิ่งหอยนางรมเบิ่ง หิมะกำลังลงเออพอมาถึงนี่หิมะลงวันนี้แหม เบิ่ง <coughs> พากันมาเก็บหอยกันเบิ่งแม่น้ำเป็นน้ำแข็งพี่น้องเลย อืมเบิ่งพุ่น เห็นบ่ล่ะหอยอ่ะ เอาเบิ่งสิพาเบิ่งหน่วยหอย เบิ่งนี่มันเป็นน้ำแข็งพี่น้อง จังใดนี่เนี่ย ลงกันเหยียบปาดเด้อเด้อ มัดไปแม่น้ำนั่นคือบ่มีเบิ่งพุ่น น้ำแข็งอีหลีเด้นี่ เนี่ยแม่น้ำเป็นน้ำแข็ง เป็นไดเย็นบ่
อากาศอุ่นอุ่น
อุ่นคัก แม่น้ำเป็นน้ำแข็งพุ่นอ่ะ เอาหอยมาเบิ่งจังหน่วยดู ปื้อนี่กำลังได้เลยเนี่ยเนี่ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหาเก็บก่อนบัดนี้โอ้ตายพี่น้องเอ๋ย <laughs> ถ้ามาเก็บบักหอยเบิ่งดูนี่หน่วยบักหอยบ่นี่ แม่นบ่บาดกล่องหน่วยนี่แหม่ แต่มันเป็นน้ำแข็งนี่ เอ้ย หน่วยนี่ใหญ่คักพี่น้องเอ้ยฮู้ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่โอ้เบิ่งหน่วยใหญ่คักอ่ะ ต้องหาอันตีหอยในน้ำแข็ง ทุบน้ำแข็งออกนี่อ่ะ ปวดออก เบิ่งคุณน่ะ น้ำแข็งแม่น้ำเป็นน้ำแข็งโอ้ยย่างบ่ได้ ต้องทบขาสูงสูง <laughs> ใช่หน่วยหอย ไปใส่เหมือนแม่นบ่หน่วยนี่ หน่วยหื้อเปลือกนี่ มันแนมบ่เห็นหน่วยหอยพี่น้อง หอยนางรมเบิ่งหิมะลงปล่อยๆจะเห็นบ่หิมะน่ะลง โอ้ยพุ่น ไม่น่าเชื่อ พอมาหอนหิมะลง เออเอา อืม เบิ่งแม่น้ำเป็นน้ำแข็ง แล้วพากันมาหาหอยเด้อพี่น้องวันนี้ <laughs> เอ้ย กอง เบิ่ง เอา ย่านโควิดที่มาเก็บหอย
ลืม มันอุ่นดี
<laughs> เบิ่งหอยนี่ได้ล่ะ เนี่ย อากาศมัน มันโอเค มันติดลบอยู่ค่ะพี่น้อง อย่าไปต้องไปทุบมัน ปล่อยมันจังสั่น
เอาคือบ่ทุบ
เอาไปจังสั่นแหละ
เอาก็เอาอันนี้ออกดิ
บอ
เอาคือว่าจังสัน
เออ ปล่อยมัน เออ โอเค เบิ่งขุดนะหอย
โอเคมันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเห็นปะ
เก็บหอย เก็บหอย กวดน้ำแข็งออก <laughs> อ่ะพี่ ปิดก่อน แล้วก็ย่างมาใกล้ๆ ใส่กันเนาะ มันหอย นี่ก็หอยตัวนี้ เดี๋ยว เก็บหอย เอ้ยโอ้ย เปียกสองหน่วย เดี๋ยว โอ้ยหน่วยเน่า เดี๋ยว กวดหอยก่อนกวดน้ำแข็งออกก่อน เก็บหอยได้ แม่น้ำเป็นน้ำแข็ง กวดหาหอย โอ้ กวดให้มันเห็นหน่วยหอยแม่น้ำเป็นน้ำแข็งอยู่นะ <laughs> กวนปุ๊บ เห็นบ่ละหน่วยหอยอ่ะ
กำลังหาอยู่
เออ แต่หอยมันหลายอยู่พี่น้อง ใช่ไหมน้ำแข็งมันเปียกแนมบ่เห็น กวดน้ำแข็งออก ให้น้ำแข็งละลาย แม่น้ำเป็นน้ำแข็งเลย <laughs> มันเดี๋ยว กวดอีกจักหน่อยก็สิเห็นแต่หน่วยหอย อ่า เออน้ำแข็งเลยนี่ เย็นน้ำแข็ง เอาถังตีน้ำแข็งออก ตีน้ำออก น้ำแข็ง มันจังสิเห็นหน่วยหอย แนมบ่เห็นเลยน้ำแข็งมันหลาย แม่น้ำเป็นน้ำแข็งนี่ได้เจอแล้วหน่วยหนึ่งนี่พี่น้อง เดี๋ยวถังตักออกว่ามันเย็นโพด <laughs> นี่ เนี่ยเจอแล้วหน่วยหอยนี่สดๆนี่
อืม
นี่ ได้แล้วหนึ่งหน่วยเพราะว่าถ้าบ่ตีน้ำแข็งออกมันสิแนมบ่เห็น มันเป็นน้ำแข็งแม่น้ำเป็นน้ำแข็งเลย
นี่เดี๋ยวป้าหน่วยหนึงแม่นอันนั้นบ่นี่มองดูนี่
ใส
นี่โอเคว่านั่นน่ะอันมัน มันเรียงนั่นล่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
หน่วยขาวๆมันตายบ่มันบ่ตายนั่น
ขาวขาวตายคัน
บ่อีกหน่วยหนึงนั่นตรงหน้าเจ้าน่ะอืม
เดี๋ยวก่อนตีนเคลียร์ก่อน
ตีนพื้นพื้นขึ้นมาเบิ่งดู
เออ
นั่นน่ะตายตายมันบ่ตาย
เปลือกมันตัว
โอ้
ผักหอยถ้ามันสดๆนะมันเป็นอยู่มันจะเป็น
อืมอืม
หน่วยออกสีเขียวเนาะ
อืม
โอ้ยน้ำแข็งหนาตึบเลย พูดน่ะไหลไปละก้อนหนึ่งพุ่น นี่หน่วยหอยเคลียร์กัน เคลียร์ขึ้นไปตื้นๆโอ้โหแม่นเว้ย มันหลอกกัน <laughs> อากาศเย็นมากวันนี้ติดลบ ติดลบเจ็ดองศาเด้อพี่น้องอยู่ในน้ำประมาณสิบองศาได้ น้ำแข็งเนี่ย แต่ใกล้สิเบิดแล้วน้ำแข็ง เดี๋ยวบัดนี้ให้น้ำแข็งละลายมันจะสิแนมเห็น ขนาดติดเป็นก้อนเป็นก้อนพี่น้องเอ้ย นี่ แล้วบัดนี้มาเบิ่งกันยอดมาเบิ่งหอย ได้แล้วหนึ่งหน่วย โอ้ หอยเน่า ไม่จริงหอยมันอยู่พุ่นอ่ะ แต่ คันสิตีไปหลายมันก็บ่ไหวแล้วค่ะ
มื้อนี้น้ำขึ้นน้ำ
น้ำมันขึ้นน้ำพร้อมมื้อนี้ เดี๋ยวบัดนี้ติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง ลบ
ปิดเล่นปะ
เอาบัดนี้มาพี่น้องมาแสบน้ำกันหอยไปเก็บมา หอยเก็บจากหิมะนะคะนี่ <laughs> มากินน้ำกันมาหอยนางรม มาบัดนี้ผักสดๆมาเด้อบัดนี้ Mae Na สิซอยแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง อืม มึง บอย แซ่บ เม็ดกระถินใส่เข้าไป ผักขาผักเบามวน มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเนี่ย กินกัน โอ้ แซ่บคัก มันหอยหนาน้ำมันสิหวานเนาะเว้ย อืม น้ำจิ้มสดๆหอยเนี่ยกระเทียมเจียว พี่น้อง อืม อืม ใส่ผักขาเนาะมันบ่มียอดกฐินเนาะเดนมาร์กบ่มียอดกฐินเบย พี่น้องพี่น้อง ใช่แล้ว เห็นไหมอืม อืม อืมแซ่บครับ ใส่แหน่ด้วยแซ่บ อืม อืมแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ อืมกินกับผักเบาม่วนเนี่ย อืม กินกับผักขาด้วยพี่น้อง อืม อืม เอ้ย อืม หวานขนาด กินไปทีละหน่วยละหน่วยเนาะ อืม หอยนางรมหนาหนาวนี่มันหวาน โอ้ แซ่บ แซ่บคักแซ่บคัก เบิ่งนี่หน่วยบักใหญ่พี่น้องเออ อืม อืม ถ้วยหัน แซ่บ แซ่บเวอร์ กับมี น้ำพริกเผาน้ำเนาะ ใส่น้ำพริกเผาก็แซ่บพี่น้องอืมพริกเผา เบอร์สิบอกใครเลย อืม อืม หอมกันพี่น้อง อืม ครับครับ อืม เป็นไงพี่น้อง คลิปนี้ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามนำเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็อิ่มแล้ว หอยนางรม เนี่ย อันนี้มาสดๆจากทะเลเนาะไปเก็บ เก็บมาสดๆเก็บอยู่ในหิมะ แต่คลิปนี้ก็ขอฝากติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ